นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ กี้เราแวะซื้อตั๋วใช่ไหม แล้วเขาเนี่ยเราเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีน้ำตก เห็นไหมเนี่ยมันมีน้ำตกเราก็เลย มาเดินดูก่อนแบบไม่ลื่นเลย มาเดินดูหน่อยแบบ ไม่อยากแบบผ่านไปเฉยๆ คือว่าตอนเนี้ยเรากำลังลังเลว่าเราต้องแยกข้างหน้าคือแยกซ้ายเพื่อที่จะไปปงเปียง แต่ว่ามันจะมีอีกด้านหนึ่งก็คือ ถ้าตรงไปก็จะไปดอยอินทนนท์แต่ว่าเราเคยไปแล้วเมื่อตอนเด็กๆ ไปดอยอินทนนท์ดีกว่าเนาะเราก็ค่อยไปปงเปียง ที่จริงเราจะไปที่พระธาตุนภพลภูมิสิริแต่ว่าขับเลยมา5 กิโล แล้วพอขับเลยมาเจอที่มันเป็น เขาบอกว่าเป็นยอดของอินทนนท์ ก็เลยว่ามาหน่อย ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ซึ่งวันนี้ที่เรามา 12 องศา ป้ายที่เขาแปะไว้เมื่อกี้ แบบเย็นมาก หมอกที่นี่คือแบบหยดลงมาเป็นน้ำเลย เมื่อกี้ลื่น เปิดเลยเสื้อ สบายมากเย็น เขียวชอุ่มมาก ก็เดี๋ยว ไป พระธาตุแล้วก็เดี๋ยวไป อะไรเราจะไปไหนนะ <laughs> ไปปงเปียงไปปงเปียงกันต่อเลย จะได้ไม่ต้องไปถึงเย็นไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าจะ 11 โมงแล้วยังไม่ถึงเลย เคปะ คือว่าเมื่อก่อนตอนที่เราเด็กๆเราเคยมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ก็คือเราจะนั่งจากข้างล่างก็คือเช่ารถเขาอะแล้วก็ขึ้นมาให้เขามาส่ง แต่ว่าวันเนี้ยเราก็คือขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเอง แต่ว่าหมอก คือเยอะมาก ไม่รู้ว่า ก็คือตอนนี้ มันน่าจะไม่ใช่หมอกมันน่าจะเป็นเมฆแล้วแหละเพราะมันแบบไม่เห็นอะไรเลยอะพระธาตุฝั่งนู้นอะ เนี่ย ไม่เห็นแล้วนะเนี่ยตรงนี้พระธาตุอยู่ตรงบริเวณเนี่ย ไม่เห็นแล้ว ที่นี่เขาจะมีลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์บันไดเลื่อน จะมีบันไดเลื่อนเอาไว้แบบให้คนที่แบบเดินไม่ไหวหรือว่าคนแก่อย่างเงี้ย สามารถขึ้นมาได้ด้วยนะ สวยมากให้ดู ก็เดี๋ยวไปปงเปียงกันต่อเลยดีกว่า เหลืออีกประมาณ 26 โลก็จะถึงแบบปงเปียงแล้ว เวลาเดินทางประมาณ 40-45 นาที ก็เดี๋ยว ไป เลย ก็คือว่าเมื่อกี้เราอะปักหมุดไปที่โฮมสเตย์ของเราใช่ไหมที่เรา เช่าเอาไว้ แล้วคราวเนี้ย GPS อะมันให้เราไปที่น้ำตก แล้วมันก็ให้เราอยู่เทิร์นตรงน้ำตก แล้วก็ให้เรากลับมาที่เส้นเดิมอีกทีหนึ่ง เป็นงงกับเขา GPS ทางซีนิก จะผ่านน้ำตก คือว่าตอนเนี้ย เราอะมาอยู่ที่หน้าโฮมสเตย์แล้วแต่ว่า ยังไม่กล้าเข้าไปก็เลยโทรหาพี่เขา
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ There is no
แต่ว่าเขายังไม่รับอะ หรือว่าจะไปหาอะไรกินก่อน สวยมาก โอ้ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว มันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างๆ นี่คือวิวที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกับวิวอันนี้ โหสุดยอด ฟินมาก เราลองเดินลงมา แล้วก็ลองโทรตามเบอร์ที่เขาแปะเอาไว้ เดี๋ยวลองโทรหาอีกรอบนึง ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ครับผม
ใช่ลุงสินไหมคะ
ครับผม
หนูจองที่พักเอาไว้1 คืนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้าแล้ว ไป เดี๋ยวแกให้ลูกสาวของแกมารับ เราก็เดี๋ยวรออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเอาของไป เก็บแล้วก็เดี๋ยวไปเดิน เฮ้ยถึงสักที เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าที่พัก ของเราคือคืนละ700เลย <laughs> พูดที่พักของเราก็คือคืนละ700นะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะ ก็จะมีประมาณนี้คือ หมอนผ้าห่มแค่นี้ก็ฟูก ส่วนหน้าต่างอันเนี้ยมันจะมีตัว ที่แบบเปิดตรงนี้ได้ แต่ว่าเราว่าเราน่าจะ ไม่ปิด แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ก็จะมีแล้วก็จะมีข้างๆก็จะมีแบบว่าชั้นแบบว่าเอาไว้ชั้นเอาไว้แบบวางของด้วย อากาศที่นี่แบบเย็นสบายมาก เดี๋ยวไปดูห้องน้ำต่อ นี่ห้องน้ำเป็นแบบนี้ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ไม่ได้แย่นะ เนี่ย แต่ว่าที่เนี่ยก็คือมันจะมีที่แบบว่าเป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะ คืนละ700เหมือนกัน แต่ว่า จะต้องมา2คนถึงจะได้ห้องนั้น แต่ว่าเราอะมาแค่คนเดียวก็เลยได้เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างล่าง ตอนนี้เวลา4 โมงเราก็มาเดินแบบรอบๆหมู่บ้าน เห็นว่ามีคาเฟ่ด้วยที่ อะไรอะระเบียงนาคาเฟ่มั้งถ้าจำไม่ผิดอะนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาเปิดไหมหรือถ้าไม่ก็ไปพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงไปดูนาขั้นบันไดข้างล่างด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาเดินรอบๆที่นี่ก่อน นี่ไง เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปต่ออีก50 เมตร ก็คือทางแบบนี้ นี่อันนี้เขาปิด นู่นตรงนู้นฝนตก นู่นฝนตก แต่ว่าตรงนี้ ไม่มีเลยฝน แต่นู่นคือตก ตกอยู่แค่แบบที่เดียวด้วย แล้วเหมือนกำลังรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะแบบไล่เข้ามา ตกเยอะด้วยนั่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของเราเย็นนี้ก็จะมีน้ำพริกอะไรไม่รู้แล้วก็กากหมู ผัด อะไรสักอย่างหนึ่งผัดผักอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ผักแล้วก็จะมี ข้าวมาอีกหนึ่งโหล เราจะกินข้าวกับวิวฝนตกพรำๆแบบนี้ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเราก็จะมี ข้าวต้ม มี ผัดผัก มีไข่ลวก แล้วก็มี โอวัลตินมาให้อีกหนึ่งซอง อันนี้ ก็เดี๋ยวมากินกัน กับวิว แบบนี้ มีหมอกด้วย เดี๋ยวเราไปกันที่น้ำตกแม่ปานกันก็คือมีเราแค่คนเดียวดู ไม่มีใครเลย ก็เดี๋ยวจะเดิน เดินลงไป เขาบอกว่าน้ำตกแม่ปานเนี่ยเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในเชียงใหม่ด้วยนะ สูงจากหน้าผาลงมา100 เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าเนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แต่ก็ไม่รู้นะว่า ต้องเดินเท้าอ่ะกี่เมตรกี่ร้อยเมตร เดี๋ยวไป มีเราคนเดียวเลย เย็นมาก ทางขึ้นทางลงก็ โห ชันเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ทางลง นู่นลงไปเลย ชันมาก โอ้ น้ำตก น้ำเขาเยอะมาก สูงแบบสูงมาก นู่น ขับเลยน้ำตกแม่ปานมาอีกนิดก็จะเจอน้ำตกห้วยทรายเหลืองก็จะเป็น ที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองก็จะเดินง่ายกว่าน้ำตกแม่ปาน มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นทางแบบเนี้ย ได้เลยเดินเดินไป แต่ว่าน้ำตกแม่ปานอย่างที่เห็นใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเราต้องเดินเข้าไปในป่า แล้วเมื่อกี้เราเดินอยู่คนเดียว แอบเสียวๆกลัวๆเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงอะ แต่ก็พอไปถึงก็คือสวย สวยเลยแหละ แต่ว่าน้ำตกคือ น้ำมันเยอะแบบเยอะมาก จนแทบจะแบบ ไม่เห็นอะไรเลยอะ